สวัสดีค่ะเหล่าพี่น้องลูกเสือทุกท่าน พวกเราลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ขอเสนอละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง สังทองเป็นเรื่องที่ได้มาจากสุวรรณสังฆชาดก เป็นหนึ่งในชาดกพุทธประวัติ
ซึ่งจากการอ้างอิงพบว่าเป็นละครทางภาคเหนือและภาคใต้ โดยคนไทยนำมาประยุกต์ดัดแปลงและสร้างสรรค์ จนได้รับความนิยมทั่วทุกภาค
แสดงในนิทานพื้นบ้านเรื่อง
โอ้ย
ยัง
ข้ามีนามว่าท้าวสามน
เรามีนามว่านางมณฑา เป็นมเหสีของท้าวสามน
วันนี้เป็นวันดีที่พระธิดาทั้งเจ็ดของเราจะได้เลือกคู่
เอ๊ะ แต่ทำไมเจ้าชายถึงไม่มาสักทีล่ะเพคะ
นั่นน่ะสิ
เจ้าชายเป็นกบอยู่มาไม่ได้ อ๋อเอามาแล้ว มาตัวที่หนึ่งแล้ว
เหล่าบรรดาเจ้าชายต่าง
โอ้ ย
ก็ได้เดินทางมายังเมืองสามนเพื่อจะมารับการเสี่ยงทายจากพระ
นี่ตัวที่สามเจ้าชายจากเมืองไหนเนี่ยอันนี้น่า
มาลัยสัง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมละครพื้นบ้านในท้องเรื่องสังทอง
จากอะไรอินโดนีเซีย ไอ้นี่จากจีน กำแพงเมืองจีนโอ้
พร้อมทีมเลือกคู่กันเลยค่ะ
โห ไอ้นี่แน่นอนเลยมาเลเซียมาเลเซีย อันนี้อะไรวะประเทศไหนวะเนี่ย อันนี้อะไรโอ้โหอะไร แฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โห โอ้ มาจากอังกฤษเลยแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โหเอาไอ้โอ้โหไอ้สังกู อันนี้อะไรอันนี้พ่อแม่ทิ้ง อันนี้อยู่ไม่ได้ โอ้เจ้าชายแต่ละตัวเนาะ เออถึงแม้ต่างชาติต่างศาสนา แต่พอดนตรีขึ้นก็เป็นจังหวะเดียวกันทั้งหมด อืม
เมื่อมากันแล้วก็มาเลือกคู่กันเลย
โอ้โหมึงนี้จะเอาลูกเขยอย่างเดียวเลยเนาะ
เสด็จพี่เพคะเจ้าเงาะป่าบ้าใบ้ตนนั้นมันมาเลือกคู่กับลูกสาวเราได้หรอเพคะ
ขา
เอาเถอะนาไม่มีใครสนใจมันหรอก ไร้ประโยชน์ เรามาเริ่มเลือกคู่กันได้เลย
จ้ะ โอ้โหวิธีการเลือกคู่แบบใหม่
โอ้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 
โอ้
โย
ได้ไปแล้วหนึ่งตัว
โอ้
โอ้โหมีหลอกล่อมีหลอกล่อ
โอ้โอ้
เออฮ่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 อ
มันดังคม
Selamat datang, selamat datang
ตาเหมือนดังภาพ
ไอเนี่ยอะไรวะ
โอ้
ประเทศไหนวะเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้
ดังน้องแพ้น้องเพื่อน
โอ้โหแฮร์รี่ต้องมนต์เสน่ห์แฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้ว
โอ้ นวลน้อง
โอ้โหไม่สนใจโอ้โหหน้าตาอย่างเงี้ยใครจะไปสนใจ
ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้า
อ่า
ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
โอ้โห รจนา
อย่าพึ่งค่ะเสด็จพี่
อื้อหือ โอ้โห ดีไม่ทิ่มตา
นางรจนานางลูกไม่รักดี ข้าอุตส่าห์เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เด็กเลี้ยงเสียข้าวสุกข้าอุตส่าห์ให้เจ้ามาเลือกคนดีๆเจ้ากลับมาเลือกไอ้ง้อป่าบ้าใบนี่
ก็หนูรักของหนูแบบเนี้ย
ก็หนูชอบอ่ะพ่อหนูชอบอ่ะ
เจ้าทำให้ข้าอับอายออกไปจากเมืองข้าซะออกไป
โอ้โหโหดพระราชาเนี่ย
ท้าวสามนอับอายมากที่ธิดาเลือกเจ้าเงาะเป็นคู่ครอง
อันนั้น
นางรจนาเสียใจแต่ก็ไม่สามารถอธิบายเหตุผลที่นางเลือกเจ้าเงาะได้
พระราชาออกเองแล้ว
ท้าวสามนขับไล่นางรจนาให้ไปอยู่กับเจ้าเงาะที่กระท่อมปลายนา
พี่เงาะจ้ารจนาหิวจังเลย พี่เงาะช่วยไปหา อาหารให้น้องรจนาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่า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  อ่า
อันนี้อะไรวะ ปลาปลาอ๋อนี่แม่น้ำนี่แม่น้ำ โอ้โห เหลืองอลามมาเลยเว้ยทองเว้ยเหลืองอลามมาเลยเว้ย ยกเว้นตูดแม่งดำเมี่ยมเลย
มางามแท้ลานางฟ้ากะบ่ทอมีแฟนแล้วบ่ นอน้อง รจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่า ปะมาอายกะสิเอา
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้เงาะป่าบ้าใบแต่ใจเดียวนะ
อายกะถึงโลมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดากะสิฮักผัวน้องคนเดียว
เงาะป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้ หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปั้มดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
ความจริงที่ไม่เห็นกับตา อย่าตัดสินใครแค่ใช้สายตามอง อย่าด่วนตัดสินคนอื่นเพียงมองจากหน้าตาและรูปลักษณ์ภายนอก เพราะเขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
เพียงแต่งโก้สวยหรูดูมีเกียรติ แต่ยังเหยียดรังเกียจคนไปทั่ว อย่าดูดีสวยงามแค่ตอนตัว สันดานชั่วภายในมิผันแปร
คนจะดีดีที่ใจใช่ภายนอก เครื่องประกอบบ่งบอกเพียงกะพี้ อย่าตัดสินใครใครว่าไม่ดี คนทุกคนมีดีแตกต่างกัน ลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ขอขอบคุณครับ
โอเค จบไปแล้วครับสำหรับการแสดงของลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2นะครับมาแสดงในเรื่องของ รถสังทองในตอนรจนาเลือกคู่นะครับ ก็คิดว่าทางผู้แสดงก็ให้ไปแล้วนะครับว่าการมองคนการคบคนนั้นอย่าคบ อย่ามองแต่เปลือกนอกเราให้ศึกษาให้รู้ซึ้งถึงจิตใจภายในเขานะครับ อย่าตัดสินคนจากแค่ภายนอก นะครับต้องคบกันนานๆนะครับแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ ขอเชิญหมู่